วิยดาบุญรอด นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองหนองบัวลำภู เรื่องดีๆมีไว้แบ่งปัน ชื่อเรื่องว่า นมแม่สร้างภูมิคุ้มกัน ตั้งใจจะให้หนุ่มน้อยกินนมแม่ครบ1 ปี เริ่มต้นแต่ละวันมาดูกันค่ะ วิถีแม่ลูกอ่อน ทำธุระส่วนตัว เสร็จแล้วก็เตรียมนมใส่ขวดไว้ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ปั๊มนม อาบน้ำแต่งตัวให้เจ้าตัวเล็ก ใช้เวลาตอนขับรถไปกลับ เป็นเวลาปั๊มนมไปด้วยค่ะ นี่คือผลผลิตแต่ละมื้อ ตอนนี้ปั๊ม3 รอบต่อวัน ไปกลับ แล้วก็ก่อนนอนค่ะ แป๊บๆทำแบบนี้วนไป7 เดือนกว่าแล้ว อีกนิดเดียวก็ครบ1 ปี ฮ่า เหนื่อยจัง ผอมน้ำหนักน้อยกว่าก่อนตั้งท้องอีกเนี่ย แต่ก็คิดเสมอนมแม่สำคัญ ทำให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทางร่างกาย แต่สิ่งสำคัญตอนนี้ ต้อง work life balance เริ่มต้นจากครอบครัวที่อบอุ่น สร้างเกราะป้องกัน ต้านทานต่อสิ่งยั่วยุ ต่อสิ่งอบายมุขได้ สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เขา ให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นดอกผลที่สวยงาม แข็งแรงทั้งกายและใจ เติบโตเป็นกำลังของชาติต่อไป
ดูเลย เอ้ยพอพอพอเหนื่อยเอ้ยพอแล้วเดินลูก
จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ เจ้าตัวเล็กงอแงแล้วค่ะ